อยู่บ้านเฮา อยากกินหยังก็เก็บเอา สบาย นี่ล่ะเขาว่าเศรษฐกิจพอเพียงน่ะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอ้า เป็นหยังล่ะหำ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ค่าน้ำแหน่สองร้อยครับ
ค่าน้ำบ่ลูก
แม่นครับ
แป๊บหนึ่งเด้อ อู้แม่ใหญ่เบิ่งก่อนเด้อ เออ เอา สองร้อย โอ้ยอย่ากะโคกคัก แน่ เอ้า มีหยังล่ะหำ
ค่าศพสองร้อยครับ
ค่าศพโอ้ เอา
Thank you. โอ้ย
เอา มีหยังอีกล่ะหำ
ค่าไฟ แม่ใหญ่ค่าไฟสองร้อย
ค่า ค่าไฟสองร้อย
แม่น
โอ้โห ยังอยู่บนละเงินคุณเสือ สองร้อยบ่
แม่นแล้วสองร้อย
โอ้ย อะเงินผู้เฒ่ากดมาเมื่อเช้านะ สองร้อยเนาะ
แม่นสองร้อย
เสียหยาก่อน อู้แรงคักเกิน มากล้วยก็บ่เป็น
แม่ใหญ่
เอา มาหยังอีกล่ะลูก
แผ่บุญ
แพ้
สองร้อยบาทละสองร้อย
แพ้บุญสองร้อย
แม่น
มื้อนี้บ่ทันละคำอยู่สองร้อยบ่ลูก
แม่นสองร้อย
เดือนละสองร้อย
แม่น
โอ้ย มีเงินอยู่ละบัดนี้ เอ้า โอ้ยลงซื้อแม่ใหญ่เลยเด้อ
โอเคครับโอเคครับไปเลยเด้อ
เออ
บาย
บ่ทันละคำอยู่ หมกหน่อไม้เด้มื้อนี้
แม่ใหญ่
ว้าย ไม่หยังอีกละหามเอ้ย
บุญกฐินแหม สองร้อย
บุญ บุญกฐิน
แม่น
หม้อเฮือนละสองร้อยเจ้ลูก
แม่นแล้ว
แม่สิเอาใส่ให้ละบัดนี้เบิดมือบ่ทันละคำอยู่ หาเบิ่งเงินก่อนเด้อ เหลืออยู่สองร้อยสุดท้ายละ เอา ลงซื้อให้หน่อยเด้อ
ครับครับ ไปเลยเด้อ
เออ ง่ายคักเนาะ ปานนั่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เฮือนบ่ได้ใช้หยัง ปาด บ่ทันละหอดคำอยู่ เบิดค่าหยังเนี่ยล่ะ ค่าน้ำสองร้อยค่าไฟสองร้อย ค่าศพสองร้อย ค่าโม่บุญสองร้อยค่าบุญกฐินสองร้อย มื้อนี้แม่ใหญ่เบิดพันหนึ่งเลยพี่น้อง ป๊าด อยู่บ้านเฮาเศรษฐกิจพอเพียงบ่แม่นเด้อนี่ มันบ่เพียงพอสำหรับแม่ใหญ่เด้นี่โอ้ย ไปหาเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพก่อนเด้อ เบิดเงินละ